สวัสดีทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเราก็มาเจอกันในช่วงแรกของคลิปที่ค่อนข้างเป็นทางการนะครับแต่ว่าก็เป็นการบอกเล่าประสบการณ์จากการศึกษาในข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับกับ ช่วงนี้นะครับที่หลายๆคนนะครับก็ถามผมเข้ามาในเรื่องของ การผลิตนะครับการบันทึกคลิปนะครับในการสอนให้แบบผ่านฉลุยเลยนะครับในการ ยื่น ว.PA นะครับว่าเราจะบันทึกคลิปยังไงมีข้อมูลเบื้องต้นพื้นฐานยังไงที่เราจะต้องรับรู้แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ในคลิปของเราได้จริงๆนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมก็อยากจะบอกว่ามันมีสิ่งที่เราควรจะทราบเบื้องต้นกันก่อนนะครับที่เราจะบันทึกคลิปในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียนของเรานะครับอันดับแรกนะครับก็ คุณครูนะครับใช้กล้องนะครับเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ในการบันทึกคลิปของคุณครูนะครับก็ no title เลยนะครับไม่ต้องมี title ไม่ต้องมี intro ไม่ต้องมี music ไม่ต้องมีเสียงเพลงอะไรเข้ามาเลยนะครับ take เดียวยาวๆให้จบไปเลยนะครับแล้วก็ไม่มีการ editing ในระหว่างการ ถ่ายคลิปนะครับแล้วก็ ไม่มีการขึ้นตัวหนังสือใส่เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับอันนี้ไม่ต้องเลยนะครับดังนั้นก็เป็นการเอื้อครับให้คุณครูสามารถ ถ่ายคลิปได้ด้วยตนเองนะครับไม่ต้องมีการจ้างหรือว่าไม่ต้องให้ผู้อื่นเข้าไปช่วยเหลือมากมายนักก็เพียงแค่คุณครูตั้งกล้องครับแล้วก็เริ่มต้นตั้งแต่ต้นคาบไปจนท้ายคาบได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นมุมหนึ่งครับที่น่าสนใจมากๆก็คือการตั้งกล้องว่าเราจะสามารถตั้งกล้องตรงไหนแล้วจะได้เห็นกระบวนการเรียนการสอนในห้องเรียนของคุณครูได้อย่างชัดเจนตอบโจทย์แล้วก็ปังไม่ต้องแก้ไขหลายครั้งผ่านแบบฉลุยง่ายๆเลยนะครับนั่นก็คือมุมแบบ Bird Eye View ครับซึ่งมุมที่คุณครูควรจะเลือกนะครับก็ควรจะเป็นมุมบริเวณหน้าห้องนะครับฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะตั้งไว้เป็นมุมกล้องวงจรปิดนะครับคุณครูมุมด้านบนเลยนะครับแล้วก็อาจจะหาอุปกรณ์มาช่วยเช่นอาจจะมีแบบเทปกาวแล็กซีอะไรตัดติดตั้ง โทรศัพท์มือถือของคุณครูให้เรียบร้อยนะครับจะได้ไม่ตกนะครับแล้วก็ เริ่มต้น ยาวเทคเดียวเลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนว่าแล้วมันอยู่ข้างบนกล้องมันอยู่ข้างบนครับผมจะทำยังไงกับกล้องดีเราจะควบคุม control ยังไงเดี๋ยว EP หน้าผมจะมาบอกกล่าวในเรื่องของการเชื่อมต่อกล้องกับจอมอนิเตอร์ซึ่งเป็นโน้ตบุ๊กของคุณครูหรือเป็น iPad ของคุณครูหรือเป็นจอที่เราสามารถมอนิเตอร์ด้านล่างได้นะครับไม่ยากเดี๋ยวผมมาสอนในคลิปหน้านะครับ ต่อมาครับผมสำหรับในคลิปจะต้องมีอะไรบ้างนะครับ ในคลิปเนี่ยนะครับซึ่งมันถูกกำหนดความยาวเอาไว้ว่าไม่เกิน60นาทีนะครับซึ่งก็สามารถจะ1นาทีก็ถือว่าไม่เกินนะครับคุณครูแต่ว่า1นาทีมันก็คงไม่สามารถตอบโจทย์หรือไม่สามารถอธิบายตัวชี้วัดให้ครบทั้ง8ตัวชี้วัดได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เหมาะสมก็ขึ้นอยู่กับคุณครูได้เลยนะครับในช่วงของประมาณ 40-50 นาทีก็น่าจะกำลังดีนะครับก็คุณครูก็ไปจัดการ manage ต่างๆให้พร้อมด้วยตัวของท่านเองนะครับซึ่งในคลิปนะครับก็จะต้องบอก วิธีกระบวนการจัดการเรียนการสอนนะครับให้ครบทั้ง8ตัวชี้วัดที่ ตามกำหนดใน ว.PA ได้กำหนดเอาไว้นะครับซึ่งลักษณะของคลิปที่คุณครูถ่ายทำเนี่ยนะครับก็เนี่ยครับเหมือนของผมเลยนะครับไม่ต้องชัดมากก็ได้นะครับความคมชัดไม่ต้อง 4K นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปอัปโหลดต่างๆมันก็จะมีปัญหาตามมาเพราะฉะนั้นกรรมการนะครับอยากจะเห็น บรรยากาศในชั้นเรียนอยากจะเห็นวิธีการสอนอยากจะเห็น inner ของผู้เรียนเพราะฉะนั้นแล้วไม่ได้ต้องการความคมชัดแบบไปฉายในโรงหนังเพราะฉะนั้นแบบที่ผมทำเนี่ยครับที่มันแบบ <laughs> มีแบบกระจุยกระจายเต็มไปหมดนะครับอาจจะไม่ชัดมากว่าวันนี้เราถ่ายกันกลางคืนนะครับก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้แล้วนะครับเอาให้เห็นแบบบรรยากาศในห้องเรียนแบบภาพรวมก็พอนะครับแล้วก็สำหรับ หลายๆท่านนะครับอาจจะกังวลในเรื่องของสคริปต์ว่าเราจะดำเนินการสคริปต์ไงจริงๆแล้วสคริปต์ก็คืออะไรครับแผนการสอนของครูนั่นเองนะครับซึ่งก็วางลำดับขั้นนำขั้นเนื้อหาขั้นสรุปอะไรให้เรียบร้อยนะครับ สุดท้ายถ้าจะให้ดีเนี่ยนะครับถ้าเวลาครูยังเหลือนะครับยังไม่ถึง60นาทีหรือยังไม่ถึง50นาทีคุณครูน่าจะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรครับสะท้อนคิดในชั้นเรียนเพิ่มเข้ามาตอนท้ายขึ้นก็จะเพิ่มความแบบโอ้โหเป๊ะปังคลิปคุณครูผ่านแน่นอนนะครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมมีคลิปวิดีทัศน์นะครับแนะนำการถ่ายทำนะครับของสำนักงานกคศนะครับมาแนบท้ายให้กับเพื่อนๆครูได้ดูกันนะครับว่าแบบไหนชัดเจนแบบไหนจะเป๊ะนะครับสำหรับ EP นี้นะครับจากกันไปเท่านี้ EP หน้ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับก็จะเกริ่นนำไว้ก่อนว่า EP หน้าผมจะพาทุกคนไปดูห้องเรียนว่าเราจะติดตั้งกล้องตรงไหนของห้องเรียนจะได้ภาพมุมที่ออกมาโอเคแล้วก็ผ่านฉลุยอย่างแน่นอนพร้อมกับ8ตัวชี้วัดมีอะไรบ้างเราจะต้องเตรียมความพร้อมยังไงแล้วลุยกันกับ ว.PA ให้ประสบความสำเร็จกันนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับไปดูคลิปของกคศกันนะครับไปเลย
เมื่อถึงช่วงเวลาที่คุณครูมีคุณสมบัติพร้อมที่จะขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะตามหลักเกณฑ์ PA คือมีระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งและวิทยาฐานะไม่น้อยกว่า 4 ปีติดต่อกัน มีผลการประเมินข้อตกลงในการพัฒนางานย้อนหลัง 3 รอบการประเมิน และไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย หรือไม่เคยถูกวินิจฉัยชี้ขาดทางจรรยาบรรณวิชาชีพที่หนักกว่าโทษภาคทัณฑ์ในช่วงระยะเวลาย้อนหลัง 4 ปี คุณครูก็สามารถยื่นคำขอต่อสถานศึกษา เพื่อให้สถานศึกษานำข้อมูลเข้าสู่ระบบ Digital Performance Appraisal หรือระบบ DPA พร้อมหลักฐานต่างๆ ในรูปแบบไฟล์ดิจิทัล โดยสามารถยื่นคำขอได้ตลอดปี ภาคเรียนละ 1 ครั้งครับ ในส่วนของไฟล์วิดีทัศน์ที่คุณครูต้องส่งเข้ามาในระบบ DPA นั้น ใช้สำหรับการประเมินทักษะการจัดการเรียนรู้ และการจัดการชั้นเรียน หรือการประเมินด้านที่ 1 ซึ่งกรรมการจะประเมินจากแผนการจัดการเรียนรู้ และไฟล์วิดีทัศน์จำนวน 2 ไฟล์ คือ ไฟล์วิดีทัศน์บันทึกการสอนโดยไม่มีการตัดต่อ ในรูปแบบไฟล์ MP4 ความยาวไม่เกิน 60 นาที และไฟล์วิดีทัศน์ที่แสดงให้เห็นถึงสภาพปัญหา ที่มา หรือแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ ตามไฟล์วิดีทัศน์บันทึกการสอน ความยาวไม่เกิน 10 นาทีเท่านั้น และรูปแบบเป็นไฟล์ MP4 เช่นกันครับ สำหรับรายวิชาที่มีการจัดการเรียนการสอน 2 คาบเรียน เช่น วิชาวิทยาศาสตร์ ที่มีคาบการทดลองด้วยนั้น คุณครูสามารถบริหารจัดการได้ว่า จะนำคลิปการสอนในคาบใดที่ดีที่สุดมานำเสนอ ในความยาวไม่เกิน 60 นาที ไม่ต้องกังวลครับว่าจะสอนไม่จบตามแผนการเรียนรู้ เพราะคณะกรรมการประเมิน ไม่ได้เน้นเนื้อหาทั้งหมดในรายวิชา แต่จะดูที่ทักษะการสอนของคุณครู ซึ่งหัวใจสำคัญของคลิปการสอนนั้น ต้องสะท้อนให้เห็นถึงทักษะการจัดการเรียนรู้ และการจัดการชั้นเรียน 8 ข้อนี้ครับ และหากคุณครูสอนมากกว่า 1 รายวิชา สามารถเลือกรายวิชาที่มีความเชี่ยวชาญในการสอนมากที่สุด แล้วจัดทำแผนการเรียนรู้ พร้อมไฟล์วิดีทัศน์บันทึกการสอน ส่งเข้ามาเพื่อขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะครับ โดยการถ่ายทำนั้นก็ให้บันทึกภาพและเสียงระหว่างการสอนตามสภาพจริง จะตั้งกล้องที่มุมใดก็ได้ คุณครูสามารถเลือกได้ตามบริบทในการจัดการเรียนการสอน แต่ต้องแสดงให้เห็นบรรยากาศในห้องเรียน ภาพรวมของผู้เรียนทั้งห้อง สื่อที่ใช้ในการสอน และการมีส่วนร่วมของผู้เรียน โดยใช้กล้องตัวเดียว บันทึกภาพตลอดการจัดการเรียนการสอนนะครับ หากสอนในรูปแบบห้องเรียนออนไลน์ คุณครูก็สามารถบันทึกภาพการสอนผ่านโปรแกรมต่างๆ แล้วใช้เป็นไฟล์วิดีทัศน์บันทึกการสอน ส่งเข้ามาในระบบ DPA ได้เช่นกัน ไฟล์วิดีทัศน์ที่แสดงให้เห็นถึงสภาพปัญหา ที่มาหรือแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ คุณครูต้องนำเสนอด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ เพราะเป็นการเปิดโอกาสให้เล่าถึงเบื้องหลังการจัดการเรียนการสอนในครั้งนั้น อธิบายให้กรรมการเข้าใจสภาพบริบทห้องเรียน ผู้เรียน และวิธีการสอนให้ชัดเจนขึ้น ไฟล์นี้สามารถตัดต่อเพื่อแทรกภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว หรือไฟล์นำเสนอจากโปรแกรมต่างๆ เช่น PowerPoint Keynote หรือ Google Slide ก็ได้ แต่ห้ามใช้ดนตรีหรือเสียงประกอบ ไม่ซ้อนตัวอักษรระหว่างการนำเสนอ และไม่ต้องทำไตเติลเปิดก่อนการนำเสนอ หรือจะใช้วิธีการนำเสนอด้วยตัวเอง โดยไม่ตัดต่อหรือใช้เทคนิคใดๆ ก็ได้เช่นกันครับ ส่วนอุปกรณ์ในการถ่ายทำ สำนักงานกคศ ขอเน้นย้ำครับว่า คุณครูสามารถใช้อุปกรณ์ที่มี อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือ ถ่ายวิดีทัศน์การสอนด้วยตัวเองได้ครับ หรือบางโรงเรียนอาจสนับสนุนกล้องวงจรปิด หรือกล้องวิดีโอในรูปแบบต่างๆ ก็สามารถใช้ได้ ขอเพียงให้ได้ไฟล์ที่มีภาพและเสียงสมบูรณ์เพียงพอที่จะให้กรรมการประเมินได้ว่า คุณครูมีทักษะการสอนอย่างไร และผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้อย่างไรบ้างเท่านั้น ไม่ต้องลงทุนจ้างถ่ายทำและตัดต่อวิดีทัศน์นะครับ ส่วนการประเมินด้านที่ 2 หรือด้านผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนนั้น ให้คุณครูนำเสนอผลงานหรือผลการปฏิบัติของผู้เรียนที่เกิดขึ้น หลังการจัดการเรียนรู้ตามไฟล์วิดีทัศน์บันทึกการสอนที่เสนอไว้ในด้านที่ 1 ครับ โดยให้เสนอเป็นไฟล์ดิจิทัลในรูปแบบไฟล์วิดีทัศน์ความยาวไม่เกิน 10 นาที หรือไฟล์ภาพ หรือไฟล์ PDF ซึ่งทั้งหมดนี้ควรสะท้อนให้เห็นถึงผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้เรียนแต่ละคนอย่างเป็นรูปธรรม มากกว่าผลงานกลุ่ม หรือผลงานในภาพรวมครับ ไฟล์บันทึกการสอนเป็นตัวสะท้อน performance ของครู คุณครูสามารถฝึกซ้อมการสอน วางแผนการถ่ายทำ จัดรูปแบบห้องเรียนได้อย่างอิสระ โดยอาจทำการทดลองบันทึก แล้วนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อพัฒนาตนเองผ่านกระบวนการ PLC ในโรงเรียนก็ได้ หลังจากนั้นจึงเลือกไฟล์ที่ดีที่สุด ซึ่งสะท้อนทักษะการสอนของตนเอง และผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ส่งเข้ามาเพื่อใช้ในการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ กระบวนการทั้งหมดนี้มุ่งหวังให้คุณครูใช้สมรรถนะในการจัดการเรียนการสอน ที่มุ่งเน้นผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ และใช้เวลาในห้องเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ และได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพนั่นเองครับ